สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Banthita Boonkua นะคะ เดี๋ยวรบกวนน้องแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทร์ภูมิพงษ์เรียนสาขาจัดการจัดการและธุรกิจ
ค่ะวันนี้นะคะพี่เนี่ยก็มีความรู้ภาษีที่จะมาแบ่งปันน้องนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นรบกวนถามน้องก่อนว่า น้องเนี่ยในอนาคตเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพอะไร
ในอนาคตหนูอยากจะทำอาชีพครู
ค่ะ ก็คือเป็นคุณครูนะคะ
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ พี่รบกวนให้น้องเนี่ยทำแบบทดสอบก่อนที่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษีก่อนนะคะ
ได้
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะน้องก็ได้ทำแบบทดสอบก่อนที่จะได้รับความรู้ภาษีไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่ก็จะมาเริ่มอธิบายนะคะ เกี่ยวกับอาชีพในอนาคตของน้อง แล้วก็เกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะ ถึงจะต้องยื่นรายการภาษีนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีรายได้มากกว่า 120,000 บาทต่อปีนะคะ ถึงจะ ต้องยื่นแบบรายการภาษีนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จัก ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้ง8ประเภทนะคะ ก็จะมี8ประเภทด้วยกัน เงินได้พึงประเมินประเภทที่1นะคะ ก็จะเป็นประเภทเงินเดือนโบนัสนะคะ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เนี่ย 50% แต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาท ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นค่านายหน้านะคะ ก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 50% แต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาท ประเภทที่3ค่าลิขสิทธิ์ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 50% แต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ประเภทที่4นะคะ ดอกเบี้ยเงินปันผล เงินได้ประเภทที่4นะคะ จะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้นะคะ ต่อไป เงินได้ประเภทที่5นะคะ ก็จะเป็นค่าเช่า ก็จะรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถเนี่ย จะหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 30% ค่าเช่าที่ดินในการทำการเกษตรเนี่ย จะหักค่าใช้จ่ายได้ 20% นะคะ ส่วนที่ดินที่ไม่ได้ทำการเกษตรเนี่ย ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ 15% ค่ะ ต่อไปนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่6 ก็จะเป็นพวกอาชีพอิสระนะคะ ก็จะแบ่งเป็น ถ้ากลุ่มหมอเนี่ย ก็จะหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 60% ของรายได้นะคะ แล้วก็จะมี ทนายความวิศวะบัญชีสถาปัตย์เนี่ย ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ที่ 30% ของเงินเดือนนะคะ ต่อไปนะคะ เงินได้ประเภทที่7นะคะ ก็จะเป็นการรับเหมาต่างๆ ก็จะหักค่าใช้จ่ายเนี่ย 60% ค่ะ ประเภทที่8นะคะ ก็จะเป็นอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็คือจะเป็น ขายของออนไลน์ หรือว่าเสริมสวยอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 60% เหมือนกันค่ะ เมื่อเรานำรายได้ของเรานะคะหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย หลังจากนี้เราก็จะนำไปหักลดหย่อนต่อนะคะ เมื่อหัก การหักลดหย่อนเนี่ยเราสามารถหักลดหย่อนตนเองได้นะคะ ก็คือจะหักลดหย่อนได้ 60,000 คู่สมรสเนี่ย 60,000 แล้วก็บุตรเนี่ยถ้าเป็นบุตรที่เกิดโดยชอบธรรมนะคะ ก็จะหักได้30,000 บาทนะคะ แล้วก็หักประกันชีวิตต่างๆนะคะหักเงินบริจาคต่างๆเนี่ยก็สามารถนำมาหักลดหย่อนได้นะคะ เมื่อเราหักลดหย่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเงินได้สุทธิ เมื่อเราได้เงินได้สุทธินะคะ เราก็จะนำเงินได้สุทธิเนี่ยมาคำนวณอัตราภาษีว่าเราเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเงินได้สุทธิเนี่ย คำนวณมาแล้วเนี่ยไม่ถึง 150,000 บาทนะคะ เราก็จะได้การรับยกเว้นภาษีนะคะ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายภาษีในปีนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงการยื่นแบบแสดงรายการนะคะ ก็จะมีการยื่นด้วยกัน2ระยะนะคะ ก็คือการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีและสิ้นปีสำหรับ อาชีพคุณครูเนี่ยก็จะยื่นสิ้นปีนะคะ แบบแสดงรายการที่จะใช้ยื่นเนี่ยก็คือเป็นภงด91นะคะ เพราะเป็นกรณีที่มีเงินได้เฉพาะประเภทที่1ส่วนช่องทางการยื่นเนี่ยน้องสามารถยื่นได้2ช่องทางนะคะ ก็คือไปยื่นด้วยตนเองที่กรมสรรพากรนะคะ หรือว่าสะดวกจะยื่นออนไลน์เนี่ยก็สามารถยื่นได้ช่องทางออนไลน์นะคะ ผ่าน www.rd.go.th นะคะ ค่ะ เมื่อได้รับความรู้มาครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะให้น้องช่วยทำแบบทดสอบหลังจากได้รับความรู้แล้วอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้องเนี่ยได้ทำแบบทดสอบหลังได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษีไปแล้วนะคะ เราก็จะมาฟังคำตอบที่น้องได้ตอบไปเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่1นะคะ เงินเดือนอยู่ในเงินได้ประเภทใดคะ
ประเภทที่หนึ่งค่ะ
ถูกต้องนะคะ ข้อ2คนโสดต้องมีเงินได้เท่าไหร่ถึงจะต้องมีหน้าที่การยื่นภาษี
ต้องมีรายได้เกิน 130,000 บาทต่อปีค่ะ
ถูกต้องนะคะ ข้อที่3เงินได้ประเภทที่1หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่คะ
หักได้ 50% แต่ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่4นะคะ หากมีเงินได้สุทธิแล้วเนี่ย 70,000 บาท จะต้องเสียภาษีในปีนั้นหรือไม่คะ
ไม่เสียค่ะเพราะว่าไม่ถึง 150,000 บาทจึงจะได้รับการยกเว้น
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ เงินได้ประเภทที่1ต้องยื่นแบบแสดงรายการภงดใดคะ
ภงด91
ค่ะถูกต้องค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ยื่นภายในวันที่เท่าไหร่คะ
ภายในวันที่ 31 มีนาคมของปีถัดไป
ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ การยื่นภาษีสามารถยื่นได้ช่องทางใดบ้างคะ
สามารถยื่นได้2ช่องทางนะคะ ก็คือสามารถยื่นได้เองที่กรมสรรพากรและก็ยื่นช่องทางออนไลน์ค่ะ
ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 8 เว็บไซต์การยื่นภาษีช่องทางออนไลน์คือเว็บไซต์ใดคะ
www.rd.go.th ค่ะ
ค่ะ ก็ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆนะคะ ที่มา ร่วมแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะขอบคุณค่ะ